จาตุรงค์เปิดภาพจากตลกหน้าซาลาเปาสู่ตลกหุ่นล่ำบึก นักแสดงตลกชื่อดังอย่างจาตุรงค์มกจ๊กที่หลายคนคงจะคุ้นเคยชื่อเสียงของเขาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะรับบทบาทไหนก็มักจะเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมมาได้ตลอด นอกจากจอแก้วที่เราได้เห็นผลงานของเขาแล้ว ก็ยังสามารถติดตามเขาได้จากอินสตาแกรมของเขาอีกด้วย อย่างล่าสุดจาตุรงค์ก็ได้โพสต์ภาพส่วนตัวเอง โชว์หน้าท้องกล้ามเป็นมัดๆ โดยระบุข้อความว่าไม่ได้อยากโชว์เพียงแค่อยากให้คนทำตาม จากตลกหน้าซาลาเปาเป็นตลกหุ่นดีที่สุดในประเทศไทย ถุยได้แต่อย่าบูลลี่ พิมพ์ไม่ผิดตั้งใจ #ลุงรงค์บ้าพลัง เอาเป็นว่าจะตะลึงสุดทึ่งขนาดไหนไปลุยกันเลยค่ะ